สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะพบกับเราสองคนนะคะอาจารย์จักรพันธ์ชูเพชรแล้วก็ดิฉันสัตกมลค่ะในรายการเดินหน้าประเทศไทยมติครม.ฉบับประชาชนนะคะวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์
ครับ
แห่งความรักจริงๆนะคะอบอุ่นไปด้วยความรักเพราะว่าวันที่
ครับ
สิบสอง สิงหาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า และปีนี้นะคะอาจารย์ยังเป็นปีมหามงคลอีกด้วยเนื่องจากว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั้นได้ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบห้า พรรษาด้วยนะคะ และพระองค์ก็ยังพระราชทานคำขวัญ
และช่วงนี้ ครับ ครับ
ด้วยนะคะก็คือสอนให้ลูกเรียนรู้สู้ปัญหาพัฒนาด้วยตนจนเติบใหญ่เพราะคนแกร่งจะก้าวได้ยาวไกลเพื่อมาเป็นกำลังไทยให้แข็งแรงค่ะ
ในช่วงนี้จะเห็นว่าจะมีดอกมะลิสวยๆนะครับอยู่ที่บนหน้าอกด้านซ้ายของคนไทยทั้งประเทศแน่ๆเลยครับเพราะว่าณวันนี้นะครับทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ผลิตนะฮะดอกดอกเนี้ยดอกมะลิแสนสวยเนี่ยนะครับมีหลายขนาดหลากหลายนะครับสำหรับให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับสามารถที่จะซื้อและไปมอบให้กับคุณแม่หรือบุคคลที่เราให้ความเคารพรักประหนึ่งเป็นแม่ของเราเพราะเป็นวันแม่แห่งชาติครับ
มะลิค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีหลายขนาดนะคะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เป็นพานพุ่มก็ยังสวยงามเลือกซื้อได้ตามหน่วยงานราชการทั่วไปด้วยนะคะราคาที่เราทำไม่ว่าจะเป็นราคาเล็กราคาน้อยราคาแพงเนี่ยก็นำเงินไปช่วยผู้ที่ประสบภัยเดือดร้อนหรือว่าผู้ที่ยากจนนั่นเองค่ะ
อืม ครับ ครับดอกเล็กดอกน้อยไม่สำคัญครับหัวใจมันเต็มที่ครับจริงๆนะจริงๆขนาดนี้หัวสำคัญนะเพราะว่าอยู่กับคุณแม่ตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะ
ค่ะ จริงๆเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาดูกันนะคะก่อนที่จะมีการประชุมเรื่องของคณะรัฐมนตรีวันนี้
ครับ
มีกิจกรรมค่ะไปดูภาพกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่แหละค่ะทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยก็นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์การจำหน่ายดอกมะลิงานวันแม่แห่งชาติประจำปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละค่ะ
นี่ก็มีการประดับดอกมะลิที่หน้าอกให้กับท่านนายกรัฐมนตรีครับนะนะฮะก็เป็นเป็นวันแม่แห่งชาติครับนะมีการให้ซองด้วยนะเป็นครับซื้อไงซื้อนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ท่านนายกสนับสนุนอุดหนุนนะคะแล้วก็ที่ผู้ที่ทำดอกมะลิก็คือผู้ที่มีรายได้น้อยและนักศึกษาก็จะมาช่วยจำหน่ายด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้ช่วยกันอุดหนุนด้วยค่ะ
ครับ ครับนะฮะ นะฮะ
นายกบอกว่าวันแม่เนี่ยรักแม่ให้มากๆนะคะฝากภารกิจประเทศชาติไว้กับพวกเราเด็กๆเยาวชนครูอาจารย์แล้วก็ทุกคนด้วยค่ะ
อย่างที่บอกเลยครับหลายคนอาจจะไม่ได้เป็นแม่แต่ทุกคนต้องมีแม่แน่ๆนะครับมีแม่ก็ดูแลคุณแม่ครับนะครับ
ค่ะ งานที่สองค่ะเป็นงานที่เกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะเป็นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการผลิตสื่อการเรียนรู้และฝึกทักษะนะคะภาษาอังกฤษการสื่อสารเพื่อก้าวสู่อาชีพหรือว่า
ฮะ อืม
Echo V เป็นของน้องๆระดับอาชีวศึกษานะคะ Echo V ที่เป็นแอปพลิเคชันค่ะที่จะให้น้องๆระดับอาชีวะเนี่ยได้ฝึกเรียนรู้
ครับ อ่านี่เขามีมีมีหุ่นยนต์ด้วยนะอ่า
ใช่ค่ะนี่
ท่านนายกสนใจมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็มีทั้งฟังพูดอ่านเขียนนะคะนี่น้องๆก็มาสาธิตให้ท่านนายกได้ชมกันอยากกันนั้นเลยนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
เราก็มาดูเรื่องของน้องๆกันดีกว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะจากที่อยู่หน้างานมาอยู่กับเราด้วยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
ครับ อ้าวล่ะครับเชิญเลยครับเชิญเลยมาเลยครับสวัสดีครับน้องๆทุกท่านครับสวัสดีครับโอ้หอบหุ่นยนต์ตัวนี้มาเลยนะฮะนี่ไปออกงานที่ทำเนียบรัฐบาลมาแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างครับอ่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ Echo V เป็นอะไร
อ่าเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่จะมีสี่ทักษะค่ะมีพูดฟังอ่านและเขียนค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีการสาธิตนะคะ การบอกเส้นทางค่ะ
ค่ะ
โดยมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เป็นคนบอกทางค่ะ และอีกคนหนึ่งเป็นคนบังคับนะคะ
ค่ะ อ้าว
เอาหุ่นยนต์มาเลยหุ่นยนต์มาเลยมาเลยฮะวางเลยวางเลยแหมหน้าตาน่ารักเชียวครับหุ่นยนต์ฮะ
ลองเลยค่ะลองเลยลองเลยลองเลย อืม
นั่นนั่นมีส่งเสียงได้ด้วยอืมอ่ะแล้วยังไงต่อไปอย่างต่อไปอย่างไร
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าน้องเขาก็จะมีการพูดใช่ไหมคะ
เจ้าหุ่นยนต์นี้
ใช่ค่ะ
อ่าลองลองสาธิตเลยค่ะ
Can you tell me where the school is?
อือหือ
Of course. Go straight.
อ่าโหน้องก็พูดภาษาอังกฤษชัดมากเลยนะ
อืม ก็คือน้องท่านหนึ่งเป็นคนเห็นก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษอ่าน้องอีกท่านหนึ่งมองไม่เห็นก็จะฟังภาษาอังกฤษแล้วก็
Stop. ใช่ค่ะ
control เจ้า
ใช่ เหมือนกับ
นี่ไป
อืม
การฝึก
ก็คือฝักพูดอันนี้
ฝึกพูดฟัง
พูดอันนี้ฟังใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะ
โอ้โหก็ถือว่าทันสมัยล้ำมากๆเลยนะคะสี่ทักษะใช่ไหม
น่ารักมากเลย นะครับ นี่คือ นี่คือหลักของการศึกษาที่เข้าก็สู่
อืม
Thailand สี่จุดศูนย์นะ
ถูกต้องค่ะ
การศึกษาก็ สี่จุดศูนย์ เพราะต้องคิดนวัตกรรมขึ้นมาต้องขอบคุณน้องทุกท่านนะครับที่ช่วยกันคิดและขับเคลื่อนการศึกษาเรานะครับขอบคุณมากเลยครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะเก่งมากๆเลยนะคะน้องๆนักเรียนอาชีวะภาคกลางประกอบด้วยหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะขอบคุณค่ะ
กับนะ นะฮะจริงๆนะน่าเสียดายนะตรงที่ว่าตอนสมัยที่ผมเด็กๆนี่ไม่มีโอกาสได้เล่นหุ่นยนต์แบบนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่มีเป็นงไม่มีครับนะ
อืม ไม่มีจริงๆเหรออาจารย์โอ้ ค่ะนายกยังย้ำนะคะท่านอาจารย์บอกว่าพัฒนาออกแบบอะไรมาเนี่ยให้ใช้งานได้จริงนะคะนอกจากจะใช้กับนักเรียนในห้องเรียนแล้วประชาชนก็ต้องใช้งานได้ด้วยในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการบอกถนนหนทางกับชาวต่างชาติเป็นต้น
ครับ ครับ ครับนะฮะ
ค่ะ อ่ะตอนนี้มาดูมติครม.ในวันนี้กันบ้าง
โอ้โหหลากหลายเลยนะเยอะมากเลย
ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นการช่วยประชาชนล้วนๆเลยค่ะอาจารย์เอาเริ่มเรื่องแรกเลยนะคะ
ครับ ครับ เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับอุทกภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะมีพายุเข้ามาสองลูกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พายุอะไรนะตาลัส
กับเซินกา
พายุเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายแน่นอนครับเพราะเป็นตาลัสเนี่ย
ทำไมคะ ตลาด ไม่ใช่ยาย
ก็เข้ามานะครับแล้วก็ผลกระทบให้กับจังหวัดในภาคเหนือภาคอีสานนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โดนเข้าไปตั้งสามสิบหกจังหวัดเลยนะครับและท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับก็เห็นชอบในการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะครับก็จะมีการเลยครับให้อนุมัติงบประมาณออกมานะครับให้ครัวเรือนละ
ใช่ค่ะ ค่ะ อนุมัติ ค่ะ
สามพัน บาทนะครับสำหรับผู้ที่โดนผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โดยที่ต้องทำไมครับจ่ายที่ทางธกสแต่เป็นวงเงินทั้งหมดในกรอบที่บอกครอบครัวละ
ใช่ค่ะ
สามพัน บาทเนี่ยวงเงินทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ก็ขอให้เกษตรกรไปยื่นเรื่องผ่านธกสด้วยนะคะแต่ก็รอนิดนึง
ครับนะฮะ
เพราะว่าต้องมีการจัดเตรียมจัดสรรก่อนถึงจะได้เงินให้แต่ละครอบครัวนั้น สามพัน บาทนะคะ นายกเองก็มีกิจกรรมช่วยเหลือผู้พี่น้องผู้ประสบภัยดูกันเลยค่ะ นายกนั้นไปช่วยนะคะ ลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยที่เห็นความเข้มแข็งของภาคประชาสังคม แล้วก็จิตอาสา ท่านนายกลงไปที่สกลนครนะคะสกลนครอ่า
ครับ
แล้วก็ไปอีกเรื่องหนึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ นายกก็ไปจัดโครงการทำเนียบรัฐบาลนี่แหละ
ครับ
ประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมีค่ะ เปิดให้มีผู้เข้ามาบริจาค ตอนนี้ยอดนะคะ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีมาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยเดือดร้อนในเรื่องนี้ แล้วก็ซ่อมแซมฟื้นฟูให้เร็วยิ่งขึ้น
ครับ ก็ที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าผู้ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับอุทกภัยที่ได้ครอบครัวละ สามพัน บาทนั่นนะครับต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรและประกอบกิจกรรมการเกษตรในช่วงที่เกิดอุทกภัยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าท่วมเสร็จแล้วแล้วมาแจ้งไม่ได้นะฮะต้องต้องเป็นคนที่รับผลกระทบจริงๆนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าได้เขาเรียกนะฮะถ้าผลกระทบมากกว่าหนึ่งด้านต้องเลือกด้านเดียวนะอ่าครับ
ต้องเลือกด้านเดียว ก็คือจำนวนเงิน สามพัน บาทนั่นเอง
ครับ
แล้วนายกก็ให้ศึกษานะคะว่าพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนั้นเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องเป็นแก้มลิงให้กับธรรมชาติก็คือว่าพอมาก็ต้องให้สร้างเป็นแก้มลิงหรือเปล่า
นะ ครับ
เพื่อจะบรรเทาภัยเรื่องของน้ำท่วมได้นะคะ
อืม จากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับอยากจะย้อนกลับไปถึงเมื่อประมาณปลายปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงต้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบน้ำท่วมภาคใต้จำได้ไหมครับ
ค่ะ โอ้สาหัสมากเลย
โอ้โหสิบกว่าจังหวัดเต็มเลยนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะการช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยช่วยเหลือการเกษตรไปเรียบร้อยละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ยังมีอีกบางกลุ่มที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับนั่นก็คือเป็นผู้เขาเรียกว่าทำการก่อสร้าง
ค่ะ ก่อสร้าง
เพราะก่อสร้างปั๊บเนี่ยในช่วงนั้นบางครั้งอาจจะมีวัสดุมาไม่พอมั่งอะไรบ้างส่งงานช้ามั่งไม่ทันบ้าง
ค่ะ น้ำท่วมไงไม่ทัน
ก็ไม่ได้เกิดจากที่เขาไม่รับผิดชอบแต่มันเกิดจากอุทกภัย
ใช่ค่ะ
ทางคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติครับให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐอันรวมความถึงท้องถิ่นนะครับคืออปทเนี่ยไปปรับใช้แบบอนุโลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือก็คือผู้ประกอบการก่อสร้างที่รับผลกระทบในช่วงอุทกภัยนะครับคือหนึ่งธันวาคมปี
อืม
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการได้รับผลกระทบโดยตรงก็ขยายเวลาออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ค่ะ
แต่ถ้ารับผลกระทบทางอ้อมก็ขยายเวลาไปอีก เจ็ดสิบ วันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ยภายใน
ค่ะ
หกสิบ วันนับแต่คณะรัฐมนตรีมีมตินะครับนะฮะ
ค่ะและท่านนายกก็ยังย้ำนะคะว่าให้กวพเนี่ยได้พิจารณาแนวทางให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลจากอุทกภัยเนื่องจากเซินกาแล้วก็ตาลัสอีกด้วยเพื่อจะให้การช่วยเหลือนั้นเป็นไปอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ
ก็คือให้ครบถ้วนแหละครับทุกภาคทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอีสานก็ได้รับผลกระทบเรื่องการก่อสร้างเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อ่าครับผม
ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สามเป็นการพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกลดดอกเบี้ยให้กับสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะคะปีการผลิต
มาใน ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติแล้วในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับธกส
ครับ
แต่ปรากฏว่าเรื่องของทางด้านของลูกค้าที่เป็นกลุ่มสมาชิกสหกรณ์แล้วก็สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเนี่ยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นนายกก็เลยมีมติค่ะอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อจะดำเนินโครงการพักชำระหนี้ต้นเงินและลดดอกเบี้ยให้สมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวในปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
อันนี้ก็เป็นมติของคณะรัฐมนตรีนะครับว่าให้รัฐบาลชดเชยในเรื่องของดอกเบี้ยอัตราร้อยละสามต่อปีนะฮะก็เป็นวงเงินที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาทอันนี้สองปีนะ
ค่ะ
นั่นก็คือปีละประมาณเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทนั่นเองนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่ารัฐบาลช่วยอย่างเต็มที่อ่า
เอาละครับผมนะฮะหยิบโยงมากันในหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ไปเรื่องโคบาลบูรพา
อ่านี่ครับโคบาลบูรพานี่เป็นเป็นโครงการที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับคือในจังหวัดก็เรียกว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยแต่ก่อนทำการเกษตรแต่เนื่องจากว่าอยู่ไกลในพื้นที่ของชลประทานก็จะมีปัญหาทางรัฐบาลก็ให้ความสำคัญฮะก็อยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนวิธีในการดำเนินชีวิตบ้างทำอาชีพบ้างก็หันมาส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงโคเนื้อแล้วก็แพะที่เรียกว่าเป็นการเลี้ยงปศุสัตว์ในโครงการโคบาลบูรพาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ดินไม่สมบูรณ์นะอืม ค่ะ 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 อืม ค่ะชื่อเพราะมากเลยนะคะ
ครับมีการสนับสนุนโคเนื้อไปแล้ว
ค่ะ
ให้กับเกษตรกรไปแล้วนะมีการให้แพะเนื้อไปแล้วให้พื้นให้เงินสนับสนุนในเรื่องของพื้นที่ในการปลูกต้นแต่เรียกว่าต้นหญ้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังขาดในเรื่องของแหล่งน้ำอะไรบ้างณวันนี้ครับคณะรัฐมนตรีมองรอบด้านครับไม่ได้ว่าให้วัวไปแล้วให้วัวไปอดตายนะให้แพะไปไปร้องหาอาหารไม่ได้ครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิคะ
ก็อนุมัติงบประมาณครับออกมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับในโครงการโคบาลบูรพาครับให้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสนับสนุนปัจจัยการผลิตปศุสัตว์เนี่ยนะครับก็ให้ยืมเงินผมไม่อยากใช้คำว่ากู้เงินครับเพราะถ้ากู้มันต้องมีดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ เอาง่ายๆว่าเงินหมุนเวียนอืม
ให้ยืมเลยฮะตอนนี้มาครับให้หกปีนะครับสำหรับเลี้ยงโคนะครับส่วนสำหรับเลี้ยงแพะก็ห้าปีพอแพะมันโตเร็วกว่านะครับโดยมีข้อกำหนดว่าใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามปีแรกสำหรับการเลี้ยงโคเนี่ยนะครับไม่ต้องชำระเลยครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ผ่อนชำระเป็นสามงวดนะครับสำหรับเลี้ยงโคเนื้อก็ได้รายละ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนแพะนะครับก็ให้เวลาสองปีแรกก็ปลอดเหมือนกันครับปลอดการชำระเลยนะครับในวงเงินที่ให้ไปเนี่ยรายละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งแสนแปดพัน บาท
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ให้ชำระเงินต้นเป็นสามงวดนะครับงวดแรกเนี่ยทั้งสองอันเลยนะงวดแรกก็
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์งวดสองก็อีกประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ งวดสามก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเสร็จไม่เสียดอกเบี้ยเลยอ่ะอ๋อ
อืม อ่า คือให้เกษตรกรได้เลี้ยงแล้วต้องมีแหล่งอาหารให้เขาด้วยไม่งั้นเขาอดตายนะคะ
ครับ ครับ อืม
มาอีกเรื่องหนึ่งที่มีการอนุมัติค่ะก็คือการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็น เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุดที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็คงรู้กันนะคะว่าผู้ที่มีรายได้น้อยเขาก็อยากมีบ้านเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือรัฐบาลก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ก็เลยจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นงบกลางค่ะคุณผู้ชม รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็น เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุดที่หนึ่งนะคะจำนวนเงินนะคะ สองร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะ เป็นค่าก่อสร้าง แล้วก็เป็นเรื่องของการอาศัยโครงการเคหะชุมชน และบริการชุมชนที่มีผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางด้วยนะคะจำนวนทั้งสิ้นค่ะ แปดพันหกร้อยยี่สิบ ราย ก็คือคนที่มา ลงทะเบียนแล้วนะคะ แปดพันหกร้อยยี่สิบ รายได้มีบ้านอย่างแน่นอนนะคะ
อิจฉาอิจฉาเขามีบ้านแล้วผมยังไม่มีบ้าน
อ่า โอ้ขอให้จริงนะคะ
คืออย่างนี้ครับทุกคนเนี่ยอยากมีบ้านแล้วก็พอมีรัฐบาลเข้ามาดูแลแบบนี้ครับผู้ที่มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางก็ได้มีบ้านพอมีบ้านปั๊บก็จะพัฒนาได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ใช่ไหมครับและนี่
ใช่ค่ะลืมตาอ้าปากกันได้
เนี่ยฮะเพราะว่าบ้านคือวิมาน
ของเรา
ของ ไม่ใช่สิของเราต้องบ้านด้วยด้วยกันบ้านใครบ้านมัน
อ๋อด้วยกัน
<laughs> นะฮะก็ แปดพันหกร้อยยี่สิบรายได้แน่นอนครับใครที่ซื้อไว้เป็นเรือนหอเตรียมพร้อมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมเชิญผมไปร่วมงานด้วยนะครับไปไปด้วย
ค่ะ ค่ะ <laughs> มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำคัญมากเรื่องของความโปร่งใสในการบริหารรัฐวิสาหกิจนะคะเป็นร่างพระราชบัญญัติการพัฒนาการกำกับดูแลและบริหารรัฐวิสาหกิจค่ะ
ครับ อ่าครับผม อืม คืออย่างนี้ครับรัฐวิสาหกิจเนี่ยมีหน้าที่ในการที่ให้บริการกับประชาชนนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือบางรัฐวิสาหกิจก็ต้องทำกำไรด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราบริหารงานแบบเดิมทำแบบเดิมเนี่ยเราอาจจะแข่งกับเอกชนไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางคณะมนตรีนะครับก็เลยเห็นสมควรที่จะมีการจัดตั้งบรรษัทวิสาหกิจแห่งชาตินะครับขึ้นมานะครับก็เลยออกเป็นพระราชบัญญัติการพัฒนาการกำกับดูแลและบริหารวิสาหกิจนะครับโดยมีคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือที่เรียกว่าคอนรเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมี
และที่ผมชอบที่สุดเลยนะกับพระราชบัญญัติตัวนี้คือคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับ
กรรมการใช่ไหม ค่ะ
ที่กำหนดไว้ชัดเจนครับว่าใครเป็นได้ใครเป็นไม่ได้นะครับ
อืม
คือคนมีความรู้ความสามารถเนี่ยไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่มีประโยชน์ทับซ้อนผลประโยชน์ทับซ้อนนะที่เป็นฮะเป็นนักการเมืองด้วยมานั่งเป็นกรรมการด้วยเดี๋ยวก็มัน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
คือเราไม่ได้บอกว่าท่านไม่เก่งนะครับแต่ว่าเอาเก่งไปเรื่องๆไปก็แล้วกันเนาะนะฮะ
คือข้าราชการเนี่ยก็เป็นไม่ได้นะนักการเมืองก็ไม่ได้เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นเองนะคะค่ะ
ไม่ได้ครับ ครับ ฮะ ที่สำคัญกว่านั้นคือผมชอบอีกอันครับคือต้องมีแผนยุทธศาสตร์รัฐวิสาหกิจครับซึ่งต้องกำหนดแผนครั้งละห้าปี
ค่ะ
แต่ไม่ใช่กำหนดมั่วๆนะครับ
ค่ะ
ต้องไปดูให้มันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์กับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับและสำคัญครับก็ต้องเสนอแผนให้ครม.พิจารณาด้วยนะครับอันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีการประเมินผลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจแล้วก็บริษัทด้วยนะคะแล้วก็บรรษัทวิสาหกิจแห่งชาติเนี่ยเป็นนิติบุคคลเพื่อจะถือหุ้นในรัฐวิสาหกิจในการกำกับของบรรษัทแล้วก็จะดูแลประกอบกิจการของรัฐวิสาหกิจในฐานะผู้ถือหุ้นให้เกิดผลตอบแทนที่เหมาะสมค่ะ
อ่า ครับ คือต้องยอมรับกันว่าแต่ก่อนเนี่ยรัฐวิสาหกิจเนี่ยอยู่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
แต่พอหลายๆ ครั้งหลายคราวมันก็อาจจะทำให้ขยับลำบากนะก็ทำอย่างนี้เลยฮะออกมาเป็นบรรษัทวันนี้ปั๊บต่อไปเนี่ยนะครับรัฐวิสาหกิจก็มาอยู่ภายใต้การดูแลของเนี่ยบรรษัทเนี่ยแหละครับแล้วใครได้ประโยชน์ล่ะพี่น้องประชาชนทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าทำงานคล่องตัวขึ้นต้นทุนก็ลดลงนะครับเราก็ใช้บริการที่มีประโยชน์มากขึ้นค่าใช้จ่ายก็ลดน้อยลงโอ้ได้มีความสุขกันทุกภาคส่วนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง ประชาชนได้ประโยชน์ทางนั้นเลยนะคะ
ครับแน่นอนครับนะ
เอาละค่ะช่วงท้ายนี้อยากจะเชิญเชิญคุณผู้ชมมาดูสินค้ากันสักนิดนึงอาจารย์ค่ะ
ครับ อืมนี่ครับนี่ครับผมชอบ
นี่ค่ะเป็นการนำสินค้ามาจากตลาดคลองพดุงกรุงเกษมนะคะที่กระทรวงการคลังโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจัดขึ้น
นะฮะ ครับ อันนี้นะผลไม้สดๆนะมีนะแล้วเนี่ยผักเนี่ยผักออร์แกนิกเนี่ยนะเห็นว่าไม่สบายใช่ไหมฮะนี่เนี่ยรับนี่ไปเลยนี่ไปเลย
นะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปรับประทานเป็นวัวเลย
แต่ที่แน่ๆคือณวันนี้นะครับนอกจากซื้อดอกมะลิแล้วนะครับนี่มาซื้อผักนี่ไปเนี่ยวันแม่นะครับไปทำกับข้าวให้คุณแม่ทานนะครับนี่ทาโลชั่นได้ด้วยให้กระเป๋าตังค์แม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า ถูกต้องค่ะชื่องานเนี่ยนะคะชื่อว่าตลาดของดี
<laughs> ครับ
เอส เอ็ม อี เกษตรกรไทยค่ะเพื่อจะช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยให้มีรายได้มากขึ้นไปเที่ยวชมได้นะคะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อ่า
ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ถ้าคิดจะช็อปไม่ต้องคิดมากครับเอาตังมาครับแล้วช็อปเลยครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เดินหน้าประเทศไทยมติครม.ฉบับประชาชนหมดเวลาลงแล้วนะคะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะวันอังคารหน้า
พบกันเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ